สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ สองถึงสาม มีนาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร โดยได้รับการนิเทศตรวจเยี่ยม จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม มีนาคม ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ แก่สมาชิกเครือข่ายประชาธิปไตย ตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ณ โรงแรมสกลแกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคม นางอภิชยาลีนาราช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด มีนาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขัน โครงการมหกรรมวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ สกร.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มีนาคม คณะกรรมการสสปชต.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ จัดประชุมวางแผนดำเนินงาน ณ พื้นที่ทั้ง สี่ ตำบล อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการ ตรวจสอบ จี แพค พี อาร์ และรายงานผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอานนท์พลชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ พร้อมด้วยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโคกศรีสุพรรณ และบุคลากรแต่ละตำบล ออกให้บริการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ในพื้นที่ทั้ง สี่ ตำบล อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร